สบายดียามแลงพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อ จักจักจักค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย จักออกใหม่จักค่ำ หาค่ำแล้วปะจ้าเหลือแต่ประตูพี่น้อง เล่าเขาก็ได้ แน่นอยู่เลย แน่นหนาเพราะว่าจิกยัน ยันยัง ยันนกกระจาบนั่นแหละเขาไปกินเขาก็เลยจิกดีเหมียนดี ว่า อิหยังลูกอิหยัง บรรยากาศยามแลงไต่ไฟไหว สิพาบังฮัมไปเบิ่งปลาพอไปเกลือปลา แง่ผากับท่านได้เก็บให้ลูกซ้ำ วนเมียนเครื่องเมียนคองในเทียงพี่น้อง จนค่ำเฮาก็ได้ บ่ได้เก็บบ่ได้เมียนแต่โดนไป เก็บไปเทื่อละส่วน โอ้ เป็ดบางฮัมก็แซวๆอยู่ เป็ดน้อยกาบกราบ อย่าจับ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  พี่น้องว่าไก่ทางย่านเด้ เฮาก็เฮาเองก็ย่านอยู่พอดาวจูดขี้เหงื่อ ไปลุกทึนๆ เก็บเมียนของสิ่งของ นี่บ่เห็นซ้ำลูกมันมืดเลยวู้ เห็นอยู่เด้ ค่ำมืดแล้ว เขาเจ้า อืมจกจวกอยู่กบก็มีได้พี่น้อง กบก็หลายอยู่อยู่น้อง แม่ย่ากับพ่อปู่กัน กลับบ้านแล้ว ใช่ อ่ะสบายดีดู อ่ะสบายดีดู โอ้ยคือมืดแท้เลยเฮ้ย สบายดีป้าลุง วันนี้ก็ฮักก็ลงเมื่อเที่ยงเพิ่นวังค่ำ เพิ่นก็เล่นน้ำน้อง ลงมาหาอาบน้ำเพิ่น สินอนน้ำแม่เพิ่นก็ได้ พอ นั่นก็เที่ยวไปเที่ยวมา ให้พอเด้ ให้พอเก็บผ้าให้เด้ ทนเอ้ยห้องทนดู ขี้เกียจหลายหลาย เปิดแล้วว่าไฟ โซลาร์เซลล์กับ ว่าสิซื้อกับท่านได้เขาในเมืองเนาะ มีสองอัน พอได้เขาในเมืองไปซื้อ พาเพิ่นเลาะ เพิ่นมักเบิ้งหันเบิ้งนี่แหละเพิ่นน่ะ เพิ่นน้อย โอ้ยเสียงปลาตุ่มๆอยู่ พ่อเด้ สีมืดๆอยู่เด้อ มืดลม ใส่ประตูนี่ก็ แล้วแล้วบัดเนี่ย เวลาเราปั่นเขาแล้วแล้วก็ค้นเขามันก็ใกล้ๆนะพี่น้องเอ้ย บ่ใกล้ สะดวกสบายบัดนี้ เศษแป้นยังเหลือหลายอยู่ ประตูยังบ่ทันได้ใส่ เป็นมื้ออื่น อาจะวิ่ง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  เอิ้น อารมณ์ดีป้าขึ้นเที่ยงเนาะมันค่ำเลย เมียนสิ่งเมียนคองไว้ ทางในบ่ทันได้เก็บ เก็บแต่ทางนอกคอยเป็นคอยเก็บคอยไป คอยเก็บเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย นี่ แต่ก่อนบ่อนนี่สิหก เฮาเก็บออกเบิดบาดนี้ เหลือไว้แต่กระติกน้ำกระติกน้ำแล้วก็เลี่ยนๆกันอยู่มีกระติกน้ำอยู่บ้านใหม่แน่เราบ่ทันเอาเมื่อ ก็เลยมีสามติ๊ก บ่อนนี้ก็สิโล่ง บ่อนนั่งกินข้าวก็สิเออ พื้นที่ก็สิกว้างขึ้นแน่เนาะปะลุง เก็บเมียนตะกี้นะโอ้ยกล่องสามสี่กล่อง กับรถเข็นมาห้ามก็ยังบ่ทันได้เก็บ พอมาห้ามใส่ตลอดเครื่องเล่นเพิ่นเนี่ยเอามาล้าง ให้เพิ่น เบิ่งข้างในนี่ก็สิมีข้าวแล้วก็กระตุกน้ำมันก็สิเอาออก ทางนี้ยังเก็บบ่ทันแล้วทางนี้ยังยังหกอยู่เด้อ ยังบ่ทันได้เมียนคัก เดี๋ยวเรา เอาละแม่ลูกอ่อน ทางนี้กัน ยังบ่ทันได้เก็บของมาห้ามก็ใส่ใส่กล่องไว้บัดนี้ เสื้อผ้า ยังสิได้เมียนหลายบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย คอยเก็บยังหกอยู่ <laughs> เดี๋ยวว่างเดี๋ยว จัดการ เก็บไข่เขาที่เขาทาง อืมแม่ ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้อั่นตอนเมียนทำความสะอาดอิหยังก็ยังบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็มื้อหน้าก็สิมาครัวบัดนี้ เสร็จเมียนล้าง เครื่องปอกเครื่องปรุงตัวใดเบิดอายุเราก็สิเก็บถิ้มบัดนี้ สิเมียนให้มันเป็นระบงระเบียบ บ่ให้มันหกจะได้บ่เอา ทุงทุงทิ้งทิ้งหอยท่านี้เราก็สิเก็บ ไปเผาไปจูดถิ่ม เมื่อใดเรามีเวลาพอแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอาไปเท่าละน้อยเท่าละอย่างเมื่อละอย่าง เก็บให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะ เสร็จของเล่นก่อนบัดนี้ คันคันเฮาเมียนปะเฮาหูนะพี่น้องเอ้ย หู เก็บหยังเก็บหยังไว้หั้นนะ คันผู้หนึ่งผู้สองเมียนแล้วก็ ถามหาหยังก็บ่ฮู้จักแล้วบัดนี้จักไว้อยู่ไสหั้นนะเลยเมียนผู้เดียว ของเล่นเพิ่นแม่เอามาล้างน้ำให้ แทงเขาปั่นเขาซะนั่นเดี๋ยวบ่ฮอยามเกี่ยวข้าวกันแฮง บ่มีเวลาก็เลยเก็บเมียน ยังอยู่ในเถียงยังบ่ทันได้เมียน เช็ดก่อน เอาผ้ามาเช็ดก่อน แล้วเอ้ยเก็บเครื่องมาให้ลูกพับเด้อ เครื่องห้ามน้ำหมอกที่ตกใส่ล่ะ ช่วงเกี่ยวข้าวน้ำหมอกตกยามคืนมานะ อันนี้นะจุกหลอกมาห้ามได้จะยังน้อยนะนี่นะดูดมึงดู จุดจุด <laughs> นี่ใหญ่แล้ว ถ้า ถ้ามีเวลา เมียนมือ ให้เวลาเมียนเนี่ย บางมือก็อยากเมียนให้มันแล้วมือเดียวเลย แต่ว่าก็ แล้วพอดาวก็มาคำ พ่อปู่แม่ย่าก็ เฮ็ดเหล้า เนี่ยยังมีเวลาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เวลายังหลาย แต่ว่าคนคนน้อยคนนี้เพิ่นนอนคราวเดียว ก็ตื่นหั้นนะนั่นก็เว้นมา พอค่ำมาแม่ก็สิมาเมียนมาเก็บก็เมื่อยล้าแล้วพี่น้อง
เล่นอะไร
มาพอลูกอ่อน
เล่นอะไร
ปดปดลงรถ
เครื่องไฟนี่ฮะ เครื่อง
เครื่องเครื่องคนหนาน้อยเครื่องทันว่า ซัก สามสี่มือซักให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย สามมือผู้ใหญ่น่ะสี่หามือเพิ่นได้ซักปั่น
ใส่หมวกค่ะใส่หมวก
อย่าว่าวู้เธอลืมยังวะ
ถูก เออเดี๋ยว ไม่ได้ว่าอย่างนะ
เออ <laughs> เอาเอาผ้าแพรเธอนะลง
นี่นี่นี่ยังนี่
เพิ่นลืมได้บางมื้อบางมื้อสิยอมใส่บ่
มันจุก
เพิ่นบ่นอนเลยแล้วสินอนเทื่อเดียว
โอเคจับมือกันถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วจับมือกันได้
ถูกต้องถูกต้องไงวะ
แต่นอนเถอะดีกว่าเด้อ
ให้นอนเทื่อเดียว หมอคือเปื้อนแค่มือพอว่าดำจับ อืม ไปเลย จ้า โอ้โอ้มันมีน้ำลูก แม่หากะล่างได้ให้พ่อเอาผ้าแพรมาเช็ดให้ นี่ผ้าแพรได้ใช่ปะ เช็ดให้เพิ่นนะเดี๋ยวของลิ้นมันเปียก แล้วก็ทับ
มีพอเสร็จไหมนะ
มีผ้าแพรมาอยู่
ตัวใด
บอนมานั่งนั่นแหละ
นี่นี่บ่
อืม
ให้ผักแห่
บ่ ตัวนี้แม่นบ่ เอาลูก
เสร็จให้ก่อน
ด้วยหัวกระปุกข้างหลังอ่ะใส่กระปุกข้างหลัง
นี่กระปุก
เช็ดแน่กระปุกอะ
เสียออกพรรษาเลยเด้อพี่น้อง ออกพรรษาแล้วจังไปเขาเฮาเกือบได้เกี่ยวไว้จากแถวกดน้องแถวนี้ อาจจะได้เกี่ยวก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันแดดมันชุกไว้เขา
แม่น
จกเอาเด้ออยากได้เด้อ
เด้คือหมดว่า เออ ยังเล่นได้ดอก ของเล่นเพิ่น
สมมุติว่าอะไรได้ปะ
หมดว่า อันโตกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอันนี้ให้ลูกปลาว่าเด้ ตัวของบักฮำเนี่ยบักฮำใหญ่นะบักฮำมีหลายอันเด้
เล่นได้เนาะ เนาะ
สามสี่เดือนพู้นแหล้วเนาะ
จับยังเป็นผลละ
สี่เดือน
คือว่าเราเราเลี้ยงเราก็เลี้ยงใส่นมเราเอง
อืม
พออยู่แล้วเพราะว่าเขาเจ้าน้ำนมหลาย
แม่นแล้วแหละ
เพราะว่าลูกดูดเองมันสิเฮิงนะ
แม่นอันนี้ก็
เขาเจ้า ที่ฮู้บ่ฮู้ว่ากินน้ำร้อนบ่เขาเจ้าก็กินน้ำร้อนอยู่แต่ว่าอยู่กำเย็นกำเย็นก็คือกำที่ว่าบ่ได้
บ่ได้อยู่ไฟ
บ่ได้อยู่ไฟก็คือกินหวานเอา กินหวานเอาแล้วก็เนาะอยู่ในมุ้งครบสามมื้อแล้วก็ได้จบ
คือเฮานี่ก็ถือว่า น้ำนมก็ถือว่าอันนั้นอยู่ได้
มันก็
แต่แม่นบ่หลาย
ฮอดแปดฮอดเก้าเดือนก็ถือว่าสมควรอยู่เดะ เพราะว่าแต่ว่าเพิ่นมักสิกินนมเสริมที่จริงก็ตั้งแต่หกเดือนพู้นให้ก็ให้กินนมเสริมแล้ว แต่ว่าเพิ่นกินบ่ได้ บัดนี้กินนมหยังบัดนี้ฮะ
แลคตาซอยรสจืด เด้ เหลืออยู่สามแพ็ค สิได้สั่งอยู่แล้วนี่ <laughs> สิได้สั่งซื้อไว้
เบิดไปจักแพ็คล่ะ
เบิดไปสามเบิดไปจากตะกี้ลังหนึ่งมีจักแพ็คค่ะ
หก
หก เหลือสามแพ็คครึ่ง
สามสิบหกกล่อง
เบิดไปสองแพ็ค แพ็คครึ่งหนึ่งแล้ว
อาจสิสั่งแบบสองลังทีเดียวเลยเพราะว่ามันจังค่า สิบ่แพง
เพิ่นกินนมแล้ว เพิ่นก็เริ่มกินหลายขึ้นมื้อนี้เบิดไปหลายออนได้มื้อนี้แต่ว่ากลางคืนก็ <laughs> พ่อแม่
กินนมปลอม
กินนมปลอม กลางคืนน่ะให้กินช่วงประมาณตีตีสองตีสามแล้วให้กินแม่เห็นให้กินน้ำแล้วก็หลับต่อไปอีกห้าหกโมงแล้วเพิ่นตื่น
เฮาก็รู้สึกอยู่ได้กินนมปลอม ฮะ รู้อยู่บ่ว่า
บ่ฮู้
รู้อยู่อยากนอนอ่ะ
แม่ก็อยากนอนแล้วแม่เนาะกำลังนอนม่วนเลยกินนมปลอมซะแล้ว
รู้อยู่บ่ว่าเตรียมนมปลอมให้ละลายอยู่นะ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ไปเมียนนั่นเสื้อผ้าของห้ามข้างในก่อนมัน ใส่สิใส่ตะกร้าไว้ เอาของใส่ลังไว้ พอกันใหม่เด้อป้าลุงขอบคุณในไลน์ที่เขามาหับชมบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
สบายดี บ๊ายบายแน่บ๊ายบายปลาลุงหน่อยไว้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วเร็วคนหูเร็วบ๊ายบายปลาลุงหน่อยไว้
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายให้ได้บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายเร็ว เออบ่สนใจเลย
ใส่ปลาลุงเด้อใส่ปลาลุงเด้อใส่
ใส่ปลาลุงเด้อ
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน
ยิ้มยิ้มยิ้มให้ปลาลุงดูนี่นี่นี่ปลาลุงอยู่นี่นี่ นี่เห็นไหมนี่ปลาลุงอยู่นี่นี่ ไม่สนใจเลย
เออเพิ่นเห็นพอเก็บไว้เพิ่นก็สิเก็บไว้บ่ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง